สวัสดีค่ะ แขขออนุญาตมาตอบคอมเมนต์พี่เขาเนาะ แขไม่รู้ว่าพี่เขาไปเจออะไรมานะคะ ไปเจอแบบไหนมา แต่ Droprich ของเราแขยืนยันได้เลยว่าไม่มีการหลอกให้ให้สมาชิกหรือลูกค้ามาเปิดบิล มาเปิดบิลหรือเปิดโปรกับเราโดยที่ลูกค้าไม่เต็มใจนะคะ ไม่มีไม่มีแขก็เป็นอีกคนนึงเนาะที่แขเต็มใจเต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์ที่อยากจะทำกับ Droprich อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของ Droprich เนาะแขก็ลงมือทำเอง ก็ตัดสินใจทำเอง บริษัทของเราแอปของเราไม่มีการหลอกลวงหรือว่าโน้มน้าวหรือว่าอะไรทำไมทั้งสิ้นเนาะที่จะให้มาเปิดบิลหรือเปิดโปรกับบริษัทเนาะอันนี้บริษัทจะมีแผนงานการทำงานของบริษัทส่งให้ลูกค้าก่อนทุกครั้ง ถ้าลูกค้าอยากทำถึงตกลงทำถ้าไม่อยากทำไม่บริษัทไม่บังคับเนาะเราก็ไม่มีการบังคับลูกค้าแต่ใดแต่อย่างใดทั้งสิ้นเนาะจ้ะเนาะไม่มีการบังคับลูกค้าค่ะ ลูกค้าเต็มใจทำถึงทำเพราะว่าถ้าลูกค้าไม่เต็มใจทำ ลูกค้ามาทำมันก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ทุกทุกบริษัททุกแบรนด์ที่ออนไลน์เนาะเขาจะมีการเปิดบิลเปิดโปรอะไรของเขามันก็เป็นปกติอยู่แล้ว ของเราเนี่ย ของเราเนี่ยแค่ไม่ถึงหมื่นเนาะแค่ไม่ถึงหมื่นใครอยากทำก็ทำใครไม่อยากทำเราไม่บังคับค่ะทำได้ทำได้ใครอยากทำก็พร้อมที่จะสอนมีทีมเรียนรู้ไม่มีบริษัทไหนที่บอสออกมาสอนเองเจ้าของบริษัทมาสอนเองมีแต่ Droprich ที่เดียวเนาะสอนการสร้างรายได้ว่าทำยังไงเนาะมีที่เดียวค่ะมีที่เดียวเนาะหนูก็ไม่รู้ว่าพี่ไปเจออะไรมานะแขก็ไม่รู้ว่าพี่ไปเจออะไรมาไปเจอแบบไหนมาเนาะทุกคนเข้ามาถ้าตั้งใจลงมือทำและเรียนรู้ได้ผลลัพธ์แน่นอนค่ะได้ผลลัพธ์แน่นอนไม่ต้องกลัวนอกจากว่าคนนั้นเข้ามาเข้ามาแล้วมาแบบว่าเอออยากได้เปิดโปรไปแล้วอยากได้มีเงินเลยโดยที่คุณไม่ทำอะไรมันก็ไม่สามารถจะได้เนาะไม่สามารถที่จะได้พี่บอกไว้เลยเนาะทุกคนต้องทำงานต้องลงมือทำถึงจะได้นะคะถึงจะได้ไม่ใช่ว่าคุณคิดจะเปิดโปรมาแล้วจะมารอเอาตังค์รอให้ยอดเด้งมันเป็นไปไม่ได้ค่ะพี่แบรนด์ทุกแบรนด์คุณต้องทำงานคุณต้องลงมือทำคุณต้องออกมาสร้างตัวตนออกมาขายเองคุณถึงจะได้เนาะเราก็แค่แบบว่าเออให้คุณมาสร้างรายได้ให้คุณมาสร้างรายได้มาเป็นส่วนหนึ่งที่มาสร้างรายได้ด้วยกันเฉยๆไม่ใช่ว่าคุณเปิดโปรแล้วคุณจะได้นั่งอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ไม่ใช่นะพี่พี่ไปศึกษามาใหม่ดีๆนะคะพี่ถ้าพี่ถ้าพี่ เปิดบิลแล้วลงมือทำแล้วลงมือทำแล้วแต่ยังไม่ได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะแต่ส่วนมากทุกคนเขาเปิดบิลเขาทำอะไรทำไมเขาเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้เขาประสบความสำเร็จค่ะพี่ก็สู้ๆไปด้วยกันเนาะพี่เนาะพี่ก็แบบว่าเออแกก็เป็นกำลังใจให้พี่นะถ้าพี่แบบว่าพี่ลงมือทำแล้วแต่ยังไม่สำเร็จก็สู้ๆนะพี่นะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ